ถ้าเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
เธอรู้ไหม ฉันสร้างคราวไดมอนด์ขึ้นมาจากที่ไม่มีอะไรเลย จนถึงทุกวันนี้ คราวไดมอนด์ ไปไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันฝันเอาไว้ซะอีก และสำหรับเธอ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แกมาทำลายบริษัทของฉันไม่มีวันแกเป็นใครฮะไม่มีวันแกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยแกจะกล้าทำแบบนี้ แกมันตีสองหน้าได้เก่งมากเลยนะพ่อ
เพราะเงินใช่ไหม ที่ทำให้แกทำลายชื่อเสียงของคลาวไดมอนด์
นี่คุณกำลังจะกล่าวหาอะไรผม
ฉันไม่เคยกล่าวหาใครลอยๆอยู่แล้ว
หลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้ จะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ
ที่คุณสิงขอนเห็นเป็นหลักฐานคนปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงบริษัทชี้ไปที่นายพอลทุกอย่างเลยครับ
ดีมาก นี่แกอย่าบอกนะ ว่าจำเอกสารบนโต๊ะทำงานตัวเองไม่ได้
คำพูดของคุณกับเอกสารพวกนี้ มันไม่ต่างอะไรกับการกล่าวหากันลอยๆหรอกนะครับ
ฉันนึกอยู่แล้ว ว่าแกต้องออกลูกนี้ เข้ามา
แกเลิกปากแข็งสักทีเถอะพอ ฉันให้คนตรวจสอบหมดแล้ว บอกมันไป ว่าเจออะไรบ้าง
ครับท่านคือผมตรวจสอบที่มาของข่าวที่แพร่กระจายในโซเชียลต่างๆมันมาจาก ไอ พี คอมพิวเตอร์ที่โต๊ะทำงานของคุณพอครับ
ฝ่ายไอทีมาอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
และฉันยังรู้มาอีกว่าแกจ้างให้นักข่าวบางคนประโคมข่าวให้มันใหญ่ขึ้น และตอนนี้นักข่าวคนนั้นก็ยอมรับแล้วด้วย
พอล
ฉันไม่นึกเลย ว่าฉันจะโง่ โง่มองคนไม่ออกแบบนี้ ที่ผ่านมามันก็แค่ละครตบตาใช่ไหม แก แกบอกฉันมา แกทำงานให้ใคร
ผมไม่จำเป็นจะต้องทำงานให้ใคร
แกนึกว่าแกพูดแบบนี้ และแกจะรอดไปอย่างนั้นเหรอ
คุณคะ มีอะไรกันเหรอ
สร้างความเสียหายอย่างจงใจ
คุณไอ
Bugaboo Inter